สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของทุกๆคนนะคะ อยากจะทำคลิป ดูซิว่าในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ หนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเคยทำไปแล้วนะคะ คลิปนานมากแล้วก่อนหน้านี้ก็เรามาดูอีกสิคะว่าในอีกชั่วโมงหนึ่งข้างหน้าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ เรามาเช็คพลังงานเรื่องราวดีๆกันดีกว่านะนะคะ ฟังไว้เป็นเป็นความสุขนะคะทุกคน ขอพลังงานของไพ่ค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ขอพลังงานของทุกๆคนค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ดูสิ เก้าไม้เท้า สำหรับบางท่านอาจจะมีบางสิ่งนะคะที่ว่าดู ดูมี อะไรใหม่ๆที่อยากจะทำอาจจะคิดอะไรออกไอเดียอะไรออกนะคะหรือว่ากำลังที่จะแพลนทำอะไรเริ่มต้นทำอะไร ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้อยากทำอะไรอาจจะต้องเขียนต้องวางแผนต้องลุยละนะคะฮึบพลังของตัวเองขึ้นมาละถ้าคุณกำลังรู้สึกเบิร์นเอาท์ในชั่วโมงข้างหน้าคุณจะต้อง อ่าหมด อารมณ์ของการเบิร์นเอาท์ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณอาจจะต้องคือดึงสติดึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมาให้ได้นะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ Page of Cups ค่ะหาไอเดียอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในใน energy ของคุณนะคะเช่นอาจจะอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆอยากที่จะทำ อยากที่จะ เหมือนกับว่าทำบางอย่างที่รู้สึกมีความสุขอาจจะเล่นสนุกกับตัวเองนะคะเล่นสนุกในที่นี้หมายถึง อาจจะ ตีแบดอะไรแบบนี้คือเหมือนกับว่ากลับไปสู่ในวัยที่คุณมีช่วงเวลาแห่งความวัยรุ่นความสนุกสนานนะคะถ้ารู้สึกว่าเบิร์นเอาท์หรือว่ากำลังที่จะหากิจกรรมอะไรใหม่ๆให้กับตัวเราเองนะคะ สัญชาตญาณบอกคุณว่าจะทำอะไรในชั่วโมงข้างหน้าคุณลองทำดูนะคะ เช่น ว่ายน้ำ ออกไป หา สิ่งที่ ทำให้คุณรู้สึกอาจจะนัดเพื่อนนะคะนัดเจอเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Judgment ค่ะ สำหรับบางท่านอาจจะมีเรื่องของการ คุยนะคะอาจจะได้คุยได้เปิดใจคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือว่าอาจจะได้เคลียร์กับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ สิบถ้วย บางท่านอาจจะมีความสุขความอบอุ่นกับครอบครัว หรือว่ามีความสุขสนานกับเพื่อน หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมีมีแต่ความสุข รู้สึกอบอุ่นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะขาดนะ แต่ว่ามันมันอบอุ่นภายในของตัวเองนะคะ มีพลังงานความสุขมากๆเลยจริงๆ Nine of Swords ค่ะ บางท่านอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คิดมาก กังวลเกิดขึ้น อาจจะรู้สึกว่าจะทำยังไงดีนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือว่าวิตกกังวลบางอย่าง หรือว่าเกิดกับเกิดจากการบีบคั้นความเครียดอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเรื่องงานก็ได้นะคะ เร่งรีบงานมากเกินไปก็ทำให้รู้สึกเครียดนะคะ ผ่อนคลายคลายเครียด อะไรที่รู้สึกว่าแบกรับไว้ Ten of Swords แล้วก็ Nine of Swords ค่ะ วางมันลง ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อย หนัก หาหนทางไม่ถูก อะไรบางอย่าง วางมันลงค่ะ เหนื่อยก็พัก พักบ้างอะไรบ้าง ผ่อนคลายบ้างนะคะ อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพ ถ้าคุณรู้สึกว่ามาดูในช่วงเวลายามเย็น อาจจะต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปวิ่ง <laughs> นะคะ หรือว่าออกกำลังกายบางอย่าง หรือว่าหาวิธีผ่อนคลาย เดินช้อปปิ้ง เดินเล่นนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่รู้สึกทำให้คุณมีความสุข วางกับอะไรที่มันเป็นสิ่ง สิ่งหนักใจเหนื่อยใจนะคะ ลบๆทิ้งไป อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Cups ค่ะคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรืออะไรเก่าๆบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าได้เดินทางไปสถานที่เก่าๆ หรือว่าได้มีความรู้สึกอบอวลนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นในใจ หรือว่าได้หวนกลับไปคิดถึงอะไรบางสิ่งบางอย่าง และถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันทำให้คุณรู้สึกต้องอยู่อยู่ตรงนั้นนานเกินไป ก็ดึงความรู้สึกดึงสติของคุณเองขึ้นมาหรือในชั่วโมงข้างหน้าคุณอาจจะรู้สึกคิดถึงใครบางคน รู้สึกโหยหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเดจาวู หรือว่าไปพบเจอสถานที่พบเจอผู้คน หรือว่าอะไรแบบนี้ขึ้นเป็นเดจาวูก็ได้เช่นกัน เหมือนกับว่าคุ้นเคยอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Six of Cups อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ มาดูอีก สี่ไม้เท้า สองไม้เท้า บางท่านอาจจะได้พบเจอพบปะนะคะ ได้สังสรรค์นัดสังสรรค์นัดดินเนอร์ เฉลิมฉลองกับเพื่อนกับที่ทำงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะไปไปมีความสุขไปสนุกสนานมีเรื่องราวมีงานปาร์ตี้นัดเจอพบเจอพบนัดอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ากำลังวางแผนในเรื่องของการโยกย้ายกับอะไรใหม่ๆ อาจจะมองหาสถานที่ใหม่ มองหาอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกได้เปลี่ยนแปลงไปสู่การโยกย้ายนะคะที่ที่ใหม่ๆในอนาคตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าเบิร์นเอาท์บางอย่างกับตัวเองรู้สึกว่ายังตัดอะไรลบๆไม่ได้ในในขณะที่มาดูในตอนนี้ขอให้คุณรู้สึกและเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังเดินหน้าต่อไปเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจแล้วก็ต้องลองทำไม่ลองก็ไม่รู้ เพราะว่านี่คือชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในโยกย้ายโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานฟื้นฟูเรื่องของการงานแล้วก็การเงินการเติบโตขยับขยายเรื่องธุรกิจ สองไม้เท้าอนาคตอยู่ที่คุณ เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ เดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอเรื่องของอะไร คุณกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตาม มีสิ่งดีรออยู่เสมอ เพราะคุณไม่ยอมแพ้ เพราะคุณกำลังเดินหน้าต่อไป จงหาพลังหาสีสันให้กับตัวคุณเอง หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเองค่ะ เติมเต็มตัวคุณเอง เพราะว่าเวลาที่คุณเติมเต็มตัวเองมากๆเลย คุณยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มคุณมากเท่านั้น หยิบจับอะไรที่มันเป็น เล็กๆน้อยๆระหว่างทางการใช้ชีวิตของเราในทุกๆโมเมนต์นะคะ มันทำให้คุณจะมีพลังงานมีความสุขที่ดีมากขึ้น เพราะว่าคุณ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอย มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้สัญญาณบางอย่างจากใครบางคน อาจจะรู้สึกว่า sixth sense สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างกำลังทำให้คุณรู้สึกมีความสุขสนุกสนานมากๆในช่วงนี้ หรือว่าคุณกำลัง plan ในอาทิตย์หน้า plan ที่จะไปไหน plan ที่จะเที่ยว plan ที่จะเดินทางไกล ชั่วโมงข้างหน้า หรืออีกอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า คุณอาจจะรู้สึกว่าอะอยากที่จะ plan เดินทางไปเที่ยว ไปทะเล หรือไปที่ไหนใกล้ๆอะไรแบบนี้ก็ได้ในช่วงวันหยุดหน้าอะไรแบบนี้ หรือว่าเดือนหน้าก็ได้ หรือว่าสิ้นปีก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นมองอะไรอย่างยาวๆไกลๆ แล้วก็ plan ในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำขึ้นมานะคะ กระตุ้นพลังงานของตัวเราเอง motivate ให้กำลังใจพลังใจในตัวตนของคุณ แล้วคุณจะเกิดสิ่งดีๆการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีขึ้นมาแน่นอนนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองรู้สึกว่าอยู่อะไรเดิมๆ ความเครียด ความเศร้า ความวิตกกังวล ถ้านอนไม่หลับรู้สึกไม่ดีนะคะ แล้วมาฟังคลิปนี้ในช่วงเย็นๆค่ำๆ ก็อย่าลืมที่จะ ออกกำลังกายสักนิดหน่อย เพื่อหลั่งสารความสุข เพื่อหลั่งสารความสุขแล้วยังทำให้คุณขจัดความเครียดความคลายกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไปด้วย และนี่คืออีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเกิดการฟื้นฟูเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความคิดของตัวเองขึ้นมา เพราะว่าสายสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างกำลังส่งส่งสัญญาณมาให้คุณได้รู้ว่า จี วาย กำลังนำความรัก ความผูกพันของใครบางคนกลับมาหาคุณในช่วงจังหวะเวลาของ ชีวิต เวลาอันศักดิ์สิทธิ์มีคุณค่ามากๆของความรักความสัมพันธ์ไม่มีเงื่อนไข หรืออีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าคุณอาจจะได้รับการติดต่อ พบเจอกับใครบางคนที่คุณรอคอยก็ได้ ขอให้อธิษฐาน ขอให้มีความฝันและความหวังที่คุณรอคอยในชีวิตนี้ที่คุณอยากที่จะเจอ ทั้งหน้าที่การงานความสุขสำเร็จในชีวิต พลังงานของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือพลังงานที่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ แปดไม้เท้า อยู่ๆคุณอาจจะได้รับเมสเสจและข้อความกระทันหัน การพบเจอพบปะกับใครบางคนอย่างกระทันหัน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน หรือว่าการได้รับข่าวดีเรื่องของการเจรจาการต่อยอดอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในชั่วโมงข้างหน้าก็ได้ อะไรเกิดขึ้นได้เสมอ มีทั้งข่าวดีที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ คุณอาจจะได้รับข่าวเซอร์ไพรส์จากใครบางคนที่คุณรอคอย อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นงานอะไรก็ได้ค่ะ ส่งผลให้พลังของคุณได้ Infinity ดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นเข้ามา นี่คือพลังงานที่ดีมากๆ พลังงานที่ดีมากๆสุดๆเลยนะคะ ทั้งการงานชีวิตของคุณที่กำลังจะรุ่งโรจน์มากๆเลย สวยงามมากๆค่ะ สวยงามมากๆจริงๆ หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็หมายเลข แปด Infinity ค่ะ เป็นอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าที่วิเศษมากๆที่สุดที่คุณจะได้พบเจอ และขอให้เชื่อมั่นว่า ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนั้นนั่นคือ The World ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าคุณอาจจะได้เดินทางไกลก็ได้ เช่นเลิกงานพอดี <laughs> นะคะ อะไรแบบนี้เลิกงานพอดีเดินทางกลับบ้านอ่ะก็ดีนะคะ ได้กลับบ้าน กลับบ้านอาบน้ำออกกำลังกายอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับต้นไม้นะคะ หรือว่าอาจจะไปเดินอะไรใกล้ๆ ซื้อต้นไม้กลับบ้าน ซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง ทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุข เพราะนี่คือ The World คือโลกของคุณ ทุกๆชั่วโมง ทุกๆวินาทีคือโลกของคุณ คือชีวิตของคุณ คุณกำลังเปลี่ยนแปลงด้วยวิถีชีวิตอันมีความสุขสำเร็จมากๆที่สุดเลยค่ะ สวยงามมากๆจริงๆ ขอคำตอบค่ะ เรามาดูคำตอบของไพ่ที่อยากจะบอกกับทุกๆคนในชั่วโมงนี้กันดีกว่านะคะ เรามาดูคำตอบของไพ่กันดีกว่าค่ะ ขอคำตอบของไพ่ค่ะ Abundance ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ ข้างหลังเป็น yes ค่ะ โรแมนติก โอ้ย romance นะคะ say yes ค่ะ กับความสุขความ abundance เงินทองไหลมาเทมาที่คุณจะได้รับ say yes กับความรักความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสวยงามมากๆเลย ข่าวดีที่คุณกำลังได้รับในทุกๆครั้ง ทุกๆวันที่คุณได้เข้ามารับชม นี่เป็นสวยงามมากๆ วิเศษที่สุด เป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีพลังงานดีๆในทุกๆวัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ